ไปทำหน้าในที่นี้ก็คือไปแบบไปเขาบอกว่าที่เกาหลีทำผิวดี
อ่า
ก็แบบมีไปเลเซอร์ มีไป ทำอะไรอะฉีดอะไรเข้าไปอย่างเงี้ยแต่ว่าไม่ได้ฉีดพวกแบบฟิลเลอร์สารต่างๆนะที่เป็น
อ่าอ่า เออ
พิธีไม่ใช่พิธีกรรม
ไม่ใช่ศัลยกรรม
ที่เป็น วิธีการของคุณหมอเขา
เออ
รวมๆอะไรก็ได้ครับหมอให้แบบ หน้าใสๆไปยาวๆ แล้วถ้ามีโอกาสจะกลับมาอีกอะไรอย่างนี้ แต่ว่าไม่ได้มีผ่าไม่ได้มีอะไรปีหนึ่งสัก1
เป็น feel หัด
ถึง 2ก็พอแล้ว
อืมอืม
เพราะที่บ้านเราก็มีหมอเก่งๆที่คอยดูแลเราอยู่ ส่วนไอ้หน้าเรียวหน้าอะไรพวกเนี้ย อาจจะเป็นเพราะออกกำลังกายด้วย เคยได้ยินเขาดึงอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
เออเอ็นเตอร์ไพรเอ็นเตอร์ไพร
เอาพูดจริงนะ ยังไม่ถึงเวลา
เออ
ไม่ใช่คือรู้สึกว่า ยังไม่อยากไม่รู้เจ็บไหมยังไม่ได้ศึกษา แต่เคยได้ยินว่าคิดว่าสักวันหนึ่งในอนาคต ถ้ายังต้องทำงานเบื้องหน้าอยู่ แล้วยังอยากหล่ออยู่อะ ก็คงต้องทำ ranking ในกลุ่มเหรอ
เออในกลุ่มเราอยู่เบอร์ไหน
โหยผ
เบอร์หนึ่งปะ
มไม่ขนาดนั้นไม่ขนาดนั้น ถ้าเบอร์หนึ่งมันเกินไป
เบอร์หนึ่งเราให้ใครเบอร์หนึ่งเราให้ใคร
เจมจิไป
อ่าเบอร์สองล่ะ
ตอนนี้อเล็กเขาดูมั่นๆ แต่เขาไม่น่าจะสู้ผมได้
ก็เบอร์สองอะเราอะ
เบอร์สองเป็นเบอร์สองแล้วกัน
เอาแล้วบอยกรเบอร์ไหนบอยกร
โหบอยกรช่วงนี้แบบว่าดูจะทำงานกลางคืนบ่อย
เออเออเออดูแลร้าน
หมายถึงว่าไปดูแลร้านตัวเองบ่อย อาจจะมีความทรุดโทรมบ้าง บอยกรตอนนี้เอาไปอยู่ที่5
โอ้รัก เออทำอะไรมาคะเกาหลีไปเกมมันหลุดออกมา
อ๋อ
เออ
ก็ไปทำหน้า
เฮ้ยจริงเหรอ
พูดจริงปะเนี่ย
จริง
ทำอะไรบ้างแบบ
ก็คือไปทำหน้าในที่นี้ก็คือไปแบบไปเขาบอกว่าที่เกาหลีทำผิวดี
อ่า
ก็แบบมีไปเลเซอร์ มีไป ทำอะไรอะฉีดอะไรเข้าไปอย่างเงี้ยแต่ว่าไม่ได้ฉีดพวกแบบฟิลเลอร์สารต่างๆนะที่เป็น
อ่าอ่า เออ
พิธีไม่ใช่พิธีกรรม
ไม่ใช่ศัลยกรรม
ที่เป็น วิธีการของคุณหมอเขา
เออ
รวมๆอะไรก็ได้ครับหมอให้แบบ หน้าใสๆไปยาวๆ แล้วถ้ามีโอกาสจะกลับมาอีกอะไรอย่างนี้ แต่ว่าไม่ได้มีผ่าไม่ได้มีอะไร
เป็น feel หัด
จัดไปเยอะไหมพี่
เป็น feel หัตถการเหรอ
เกด
ใช่เป็น
feel หัตถการ
ใช่ใช่ประมาณนั้น
ไปใช้ไปเยอะไหมแบบเทคโนโลยีต่างๆที่เกาหลี
ก็เยอะอยู่นะ ก็หมายถึงว่าแบบหลาย
หลายโปรแกรม
หลายโปรแกรมอยู่ คือคุณหมอก็จัดให้เราเลย เราก็แบบ เอาเลยครับหมอ
แต่เห็นผลนะพี่เกด
จำได้ไหม
เฮ้ย
จริงหน้ามันแบบเด็กลงอ่ะ
เดี๋ยวบุ๊กเลยว่ากลางปีไปอีก
เดี๋ยวลงกี่ขวบกี่ขวบตอนเนี้ย
เอาทองตอนเนี้ยไม่เอาเงินเอาทอ
ดูแล้วอ่ะ
<laughs> ตอนนี้ทองแพง
ง
พ
ใช่ใช่
อทำมาแล้ว
ก็เรียกว่ามีช่วงเวลาทำคือคุณเต้ยพงษ์ชวนไป
อ๋อ
คุณเต้ยพงษ์บอกว่าพี่ไปไหมหลังปีใหม่อะไรเงี้ยผมว่าโอเค3 วัน
อืม
ไปแล้วก็ไปได้ไปดูแลรักษาหน้าแล้วก็ได้ไปถ่ายรูปวิ่งที่นู่นแล้วแป๊บเดียวก็กลับเลย ประมาณนั้นใช่
ไม่ได้เจอใครเลยอะฮะ
ครั้งแรกที่ทำ
ไม่เจอ
ไม่เจอใครเลยเจอไปกันสองคน
ถ้าเจอใครก็ดีสิไม่มี
เฮ้ย
ไม่มีไม่มี
อยากเจอใครอ่ะ
ไม่มีใครให้เจอเลยอ่ะ
เออ
เออไปกันแค่นั้น
อันนี้เป็นครั้งแรกหรือเปล่า
อันนี้คือครั้งแรกที่ทำหล่อเลยไหมคะแบบจัดเต็ม
ไม่ครับไป 2-3 ครั้งละ
อ๋อหล่อ
เคยไปถ่ายรายการตั้งแต่คนดีที่ไหนแล้วอะไรอย่างนี้
อ๋อ
ใช่ประมาณนั้น
ซึ่งตอนนี้คือเราพอใจเลยไหมทำแล้วแบบเป็นอย่างที่เรา
คือเอาจริงๆอะส่วนตัวเป้าหมายผมอะคือผมมาดูแลตัวเองอยู่แล้วด้วยแบบ
วาดหวังไว้
อืม
เล่นกีฬาแล้วก็ ที่บ้านเราก็ดีคือผมก็รักษาอยู่แต่เพียงแค่ว่ามีโอกาสได้ไปเที่ยวด้วยสักแป๊บหนึ่งแล้วก็ไปทำหน้าด้วยในจังหวะเวลาที่เหมาะสมผมก็รู้สึกว่ามันก็ดีได้กลับไปลองอะไรใหม่ๆก็เลยคิดว่า ปีหนึ่งสัก1 ถึง 2ก็พอแล้ว
อืมอืม
เพราะที่บ้านเราก็มีหมอเก่งๆที่คอยดูแลเราอยู่ ส่วนไอ้หน้าเรียวหน้าอะไรพวกเนี้ยอาจจะเป็นเพราะออกกำลังกายด้วย ใช่แต่ว่าก็พยายามดูแลผิวหน้าให้ดีที่สุด
แล้วถ้าขั้นแบบศัลยกรรมอย่างเงี้ยเกรทคิดว่าเราใกล้ใกล้ถึงเวลาอย่างแบบต้องทำต้องดึง Endotine หรืออะไรเงี้ย
ทำไมรู้จักอ่ะ
มันคืออะไรวะ
ไม่อ่านใน Google ไง
ขอโทษ
Google ไง
เคยได้ยินเขาดึงอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
เออ Endotine Endotine
เอาพูดจริงนะยังไม่ถึงเวลา
เออ
ไม่ใช่คือรู้สึกว่า ยังไม่อยากไม่รู้เจ็บไหมยังไม่ได้ศึกษาแต่เคยได้ยินว่าคิดว่าสักวันหนึ่งในอนาคตถ้ายังต้องทำงานเบื้องหน้าอยู่แล้วยังอยากหล่ออยู่อะ ก็คงต้องทำ
เออ
เอาไว้ในอนาคตไว้ในอนาคต
คิดว่าอีกกี่ปีคิดว่าแบบเราถึงจะ
โหยผมหล่อไปยาวๆเลยอะ
ต้องใช้แล้วแหละต้องทำแล้ว
โอ้
มัน น่าเกลียด
คือเรามั่นใจว่าตอนนี้เราหล่ออีกกี่ปีเลยพี่เกด
ไม่ขนาดนั้นไม่ขนาดนั้นแต่คิดว่าอีกสัก2-3 ปีอะค่อยว่ากันใช่ใช่
มีเพื่อนแซวยังหล่อขึ้นระดับไหนอะไรเงี้ยแบบบอยกรอย่างอะไรเงี้ยเขามาแซวบ้างยัง
จริงๆเพื่อนแซวไม่มีผลนะเพราะผมรู้ว่าตัวเองระดับไหนอยู่
โอ้ ถ้า ranking ในกลุ่มนี่เราอยู่เบอร์ไหนพี่เกรท
โทษโทษโทษ ranking ในกลุ่มเหรอ
เออในกลุ่มน่ะเราอยู่เบอร์ไหน
โหยผม
เบอร์หนึ่งปะ
ไม่ขนาดนั้นไม่ขนาดนั้นถ้าเบอร์หนึ่งมันเกินไป
เบอร์หนึ่งเราให้ใครเบอร์หนึ่งเราให้ใคร
เจมจิไป
เบอร์สองล่ะ
วลินทรดิ
ตอนนี้ อเล็กเขาดูมั่นๆ
อ๋อ
แต่เขาไม่น่าจะสู้ผมได้
ก็เบอร์สองอะเราอะ
เบอร์สองเป็นเบอร์สองแล้วกัน
เอาแล้วบอยกรเบอร์ไหนบอกว่า
โหบอยกรช่วงนี้แบบว่าดูจะทำงานกลางคืนบ่อย
เออดูแลร้าน
หมายถึงว่าไปดูแลร้านตัวเองบ่อยอาจจะมีความทรุดโทรมบ้างบอยกรตอนนี้เอาไปอยู่ที่5
โอ้ล้างท้ายเลยเหรอ
ขอโทษนะเพื่อน
เออ
อันดับบอยกรหล่นไปเยอะเลยนะ
หล่นหล่นหล่นเดี๋ยวไปเจอกันเดี๋ยวไปเจอกัน ใช่
อ่ะเมื่อกี้เรามี
ประเด็นอะไรประเด็นเกาหลีเนี่ยเหรอ
ได้ไปเรื่อยๆอ่ะ
ไม่
เอาไปเรื่อยๆเอาไปเรื่อยๆเอาสนุก
เมื่อกี้ เจมส์จิ
ทำไมฮะอ๋อ
พ่อสุดหล่อของเรา
ใกล้แล้ว
อืม
ใกล้คุณภรรยาใกล้คลอดแล้ว
อ่าใช่
รับขวัญ
เฮ้ย
หลาน
เขาบอกแล้ว
ทองแพงมาก
ยัง
ขวัญหลานด้วย
นะช่วงเนี้ย
ใช่ทองแพงมาก
ไม่แต่เรามันต้องคนคาดหวังเรื่องต้องเป็นทองอย่างหรือเปล่าพี่เกรทแล้วขวัญหลาน
ก็คือเคยพูดไว้แล้วคือผมอ่ะเป็นคนไม่ผิดคำพูดอยู่แล้ว
เออ
แต่ว่าน้ำหนักเท่าไหร่คือเราขอไม่เปิดเผย แต่ก็ตั้งใจจะไปให้น้องจริงๆอันนี้จากใจเลยตั้งใจจะไปให้น้องเลย
ก็สัก5 บาท
อืม
ถามว่าเพย์ที่ซื้อเครื่องเพย์5ที่ซื้อให้อ่ะเป็นหมื่นๆอ่ะได้เล่นหรือเปล่า ถ้าไม่ได้เล่นเอามานี่เดี๋ยวจะไปสมทบทุนแล้วเอาทองไปให้
อันเรา
จริง
เราถือเคล็ดไหมว่าแต่ต้องให้กี่บาทอะไรแบบนี้
ๆ อ๋อ
ต่ำห้า
เคสถือหรือไม่ถือเนี่ยอยู่ที่ราคาทองตอนนั้น
ตอนนี้ก็บาทละ
ซึ่งตอนนี้ก็เกือบ70,000
เกือบ70,000แล้วครับ ทุกคนก็คิดว่าเดี๋ยวซื้อให้น้องแน่ๆแหละ แต่ไม่บอกหรอกว่าเท่าไหร่ เดี๋ยวน้องก็บอกเองอะ
แล้วเจมส์จิได้ request มาไหมว่าแบบว่าเฮ้ยต้องรับประมาณนี้นะ
ผมคิดว่าใจเขาก็อยากจะ request อยู่นะ แต่เขาคงไม่กล้า
อ๋อ
เออ
แต่เราเป็นลูกเจ้าของร้านทองไงมันก็ต้องต่ำๆ5 บาทเนาะเกรทเนาะ
มา หน่อยไม่ได้ไง
เงินผมไง
หมายถึงถ้าเรา
คือเราต้องลงทุนให้น้องไง เออ แต่ว่าก็นั่นแหละฮะ ด้วยความที่แบบทองแพงด้วยช่วงนี้เนาะถ้าเกิดแบบทองแบบถูกๆหน่อยเจมอาจจะได้5 บาท10 บาท
ตอนนี้ก็ลดเหลือกี่บาท
ไม่บอกไม่บอก
จริงๆพี่เกรทมีเตรียมซื้อไว้แล้วตั้งแต่ต้นปีตอนที่จะทำ
คือผมก็รู้สึกเสียดายนะ น่าจะซื้อไว้ตั้งแต่ตอนนั้น
อืม
เออ ตอนนี้ขึ้น
ซื้อไว้เลยเหรอตอนที่แบบว่า
มีอยู่บ้างครับ มีอยู่บ้าง แต่อันนั้นตั้งใจเก็บไว้ส่วนตัว
เราเห็นโพสต์เจมส์จิที่โพสต์ภรรยาและคุณลูกล่าสุดเราได้อ่านซึ้งไหม
ว่าไงอ่ะไอ้
เขาบอกเขาตื่นเต้นมากเลยกับบทบาทนี้อะไรอย่างเงี้ย
ที่ อ๋อ
ละเอียดมาก
ซึ้งครับ คือเอาจริงๆส่วนตัวเจมอ่ะเป็นคนมี detail เรื่องพวกนี้อยู่แล้ว
จ้ะ
ผมไม่รู้ว่าคนอื่นรู้ไหม แต่ว่าหลาย ๆ อย่างที่เขาโพสต์ออกมาหรือว่าชีวิตของเจมในตอนนี้อ่ะเริ่มแบบว่ามีความเป็นส่วนตัวที่ให้คนเห็นมากขึ้นอะไรเงี้ย ก็รู้สึกว่าน้องเป็นคนแบบ เป็นคนมี detail ที่ละเอียดแบบนี้อยู่แล้ว ก็จริง ๆ ก็รู้อยู่ว่าเขาเป็นคนยังไงอะเนาะ ก็แบบ รู้สึกไงดีเรารู้สึกว่าแบบลุ้นไปกับเขา รู้สึกแบบมีความสุขไปกับเขา แล้วก็แบบตื่นเต้นไปกับเขาว่าแบบโหน้องกูที่กูเคยพาขึ้นรถไปกองละคร วันนี้เป็นคุณพ่อแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ได้
ก็ตื่นเต้นดีใจไปกับเขาด้วยใช่ใช่ประมาณนั้น
เห็นการเติบโตเห็นการเปลี่ยนแปลงของเขาว่างั้นเถอะ
ใช่ใช่คาตาเลยครับ
ค่ะ
ก็คือแบบเห็นมาตั้งแต่แบบ เออผมไปกองด้วยนะครับอะไรอย่างเงี้ยเออใช่ใช่
ในขณะที่พี่
ลันลาอยู่
โอเค ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ทองแพงนะซื้อไว้
นี่ยืนก่อนยืนก่อนยืนก่อน insert
Merry Christmas and Happy New Year นะคะ
ก็ขอให้เป็นปีที่ดีของทุกคนนะคะ เดินทางไปไหนก็เดินทางโดยสวัสดิภาพ แล้วก็ขอให้เป็นปีที่เฮงเฮงเฮงของทุกคนเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
ขอพรให้หนึ่งข้อขออะไรดีคะ ขอพรให้ตัวเองหนึ่งข้อ ขอให้ตัวเองมีความสุขเยอะๆค่ะ
ขอให้ได้เพิ่ม skill หรือพัฒนาตัวเองปีหน้าไปอีกขั้นหนึ่งเลยค่ะ ขอให้ลีน่าหมิวปีหน้านะคะ เป็นปีของพวกเราขอให้ซีรีส์เรื่องที่2ของพวกเราปังปังเปี้ยงเปี้ยง
ถ้าไม่อยากพลาดความบันเทิงก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ YouTube Channel TOP DARA Facebook TOP DARA และคุณผู้ชมท่านไหนนะคะ ที่สนใจอยากติดต่อโฆษณาค่ะ ก็สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ